สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการต่อตรง มอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนและคอยล์เย็นนะครับ ก่อนก็จะมีตัวนี้เป็นมอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นมอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อน capacitor ปากหนีบ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ไว้สำหรับต่อตรงครับ มาดูตัวพัดลมคอยล์ร้อนก่อนเลย จะสังเกตว่ามีสายทั้งหมด3เส้น สีขาวสีน้ำตาลและสีดำ สีขาวก็เข้าที่ cap เลยครับสีขาว สีน้ำตาลก็เข้าที่ cap สีน้ำตาลเหมือนกัน สีขาวเนี่ยเป็น neutral ครับ ส่วนสีดำเนี่ยเป็นลาย แล้วก็เอาสีดำเข้าที่ลาย ส่วนสีขาวอีกเส้นหนึ่งเราก็จะเอา neutral มาเข้า เสร็จแล้วก็เปิดเบรกเกอร์ครับ เมื่อเราเปิดเบรกเกอร์กระแสไฟฟ้าจะวิ่งมาทางสายลายหรือสายสีดำและออกไปทางสายสีขาวหรือสาย neutral ถ้ามอเตอร์หมุนก็แสดงว่ายังใช้ได้อยู่พัดลมคอยล์เย็น มีสายทั้งหมด6เส้นสีขาวจะมี2เส้นสีน้ำตาล1เส้นแล้วก็เป็นสาย speed 3เส้น ดำน้ำเงินแดง วิธีการต่อก็คือสีน้ำตาลก็เข้าที่สีน้ำตาลนะครับที่มอเตอร์เหมือนกัน สีขาวก็เข้าสีขาว ส่วนสีขาวอีกเส้นหนึ่งเราก็จะเอา neutral มาเข้า ส่วน speed เราจะไล่เช็คทีละ speed นะครับไล่ตรวจสอบทีละ speed เริ่มจาก speed ที่เราเบาที่สุดสีแดง เข้าที่ line neutral สายสีดำ แล้วก็เปิด speed ช้าสุดใช้งานได้ เสร็จแล้วเราก็ลองสลับสายลายดู มาตรวจสอบเส้นอื่นดูเป็น speed กลางนะครับสีน้ำเงิน เสร็จแล้วก็เปิด ใช้งานได้ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็น speed ที่แรงที่สุดสายสีดำ ใช้งานปกติ เมื่อเราเปิดเบรกเกอร์ กระแสไฟฟ้า ก็จะไหลมาทางสายลายหรือสายสีดำและกลับไปทางสายสีขาวหรือสายนิวตันสลับสาย นำสายลายมาเข้าที่สายสีน้ำเงินกระแสไฟฟ้าจะไหลมาทางสายลายหรือสายสีน้ำเงิน และกลับมาทางสายสีขาวหรือสายนิวตัน จากนั้นเปลี่ยนสายไฟมาเข้าที่สายสีแดงกระแสไฟฟ้าจะไหลมาทางสายลายหรือสายสีแดงและออกทางสายสีขาวหรือสายนิวตันตรงนี้ข้อควรระวังก็คืออย่าเอามือไปโดนสายไฟมันเท่านั้นเอง เพราะว่าไฟที่เราจ่ายก็เป็น220อาจจะโดนดูดได้ นี่เป็นวิธีการตรวจสอบ มอเตอร์พัดลมคอลย์ร้อนและคอลย์เย็นนะครับหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยหากใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของเราก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปดีๆออกมาให้ดูกันได้เรื่อยๆเลยสำหรับนี้ขอบคุณครับ